สวัสดีค่ะ คุณแม่มาตามสัญญาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่จะพาทุกคนนะคะ มาดูการตีแป้งขนมเบื้องนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ไส้ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ แล้วก็มีแป้งถั่วทองก็เรียบร้อยไปแล้วเช่นกัน คลิปนี้เรามาตีผสมส่วนผสมของแป้งกันเลยนะคะ คุณแม่ขอย้ำว่าการตีแป้งเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่คนๆนะคะ ต้องตีให้ได้เวลาด้วย แล้วก็ดูลักษณะแป้งนะคะ สูตรของคุณแม่แป้งไม่ต้องพักแป้งนะคะ สามารถตีเสร็จแล้วก็เอามาทำขนมเบื้องได้เลย รับประกันไม่หงิกไม่งอนะคะ หลายคนมีคำถามมาถามคุณแม่ในคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่ง มีปัญหาตรงนี้นะคะ ก็คือเอาลงกระทะแล้วจะ ขนม หงิกงอไม่ไม่ติดกระทะ ก็เนื่องจากการตีแป้งนะคะ วันนี้มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณแม่จะพา ทำแล้วก็ ดูวิธีอย่างละเอียด วันนี้คุณแม่จะทำ สี่สูตรจากงวดที่แล้วนะคะ จะทำสูตรที่เยอะขึ้นมาหน่อยนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่ง คุณแม่เพิ่มสูตรขึ้นมานิดนึงค่ะ นิดเดียวเองค่ะ เพื่อเพื่อให้เพิ่มความหอมของแป้งนะคะ เพราะว่าวันนี้คุณแม่จะทำเป็นขนมเบื้องกรอบนะคะ เราก็จะต้องเอาไป อบนะคะ มันจะทำได้หอมมากขึ้นนะคะ งั้นก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ คุณแม่เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณแม่จะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ สูตรเดิมเลยค่ะ กับคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้คุณแม่จะทำเป็นสี่สูตรของคลิปที่แล้วนะคะ เราจะใส่ทุกอย่างลงไปยกเว้นน้ำต้มใบเตยนะคะ ลงไปในอ่างผสมแล้วก็เราจะเอาไปเข้าเครื่องนะคะ แนะนำใช้เครื่องดีกว่านะคะ นวดมือนี้จะค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆนะคะ กว่าจะทำให้แป้งเนียนและได้ที่นะคะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาเข้าเครื่องเลยค่ะ คุณแม่ใช้หัวใบไม้นะคะ เพราะว่าคุณแม่ถนัดหัวใบไม้นะคะ ใครจะถนัดตะขอก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน แล้วก็เราจะใช้ความเร็วที่ต่ำก่อนนะคะ หนึ่งถึงสอง ก็ได้ค่ะ สักหนึ่งนาทีเพื่อคลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันนะคะ แล้วเราค่อยปรับความเร็วเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ประมาณระดับสี่เราจะนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณคุณแม่ใช้สี่สูตร คุณแม่จะใช้เวลาประมาณอย่างน้อยห้านาทีนะคะ ในการนวดแป้ง คืออย่างน้อยนะคะ เราจะต้องเช็คแป้งว่าเนียนละเอียด แค่ไหนนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เราตีแป้งอยู่นะคะ คุณแม่ก็ที่บอกว่ามีสูตรพิเศษเพิ่มเข้ามาของคลิปนี้นะคะ สูตรแป้งก็คือนี่เลยค่ะ คุณแม่เพิ่มน้ำกะทิลงไปนะคะ คือตัวนี้สี่ อ่า สี่ร้อย มิลลิลิตร คุณแม่ใส่น้ำต้มใบเตย สามร้อย มิลลิลิตร แล้วก็กะทิสดนะคะ ลงไปอีก หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ เป็น สี่ร้อย มิลลิลิตร สำหรับสูตร อ่า ในสูตรนี้คลิปที่ทำวันนี้นะคะ ก็คือ สี่ สูตรของงวดที่แล้วนะคะ จะทำให้หอมมากๆเลยค่ะ หอมน้ำต้มใบเตยกับกะทินะคะ หอม เดี๋ยวเรารอแป้งนะคะ งวดนี้แป้งเยอะ คุณแม่จะตีประมาณ ห้า นาทีนะคะ ไปดูแป้งกัน
ค่ะ พอได้เวลานะคะ คุณแม่ใช้เวลา ห้า นาทีนะคะ จะค่อยๆปรับระดับความเร็วลดลงนะคะ เพื่อดีต่อเครื่องแล้วก็แป้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คแป้งกันค่ะ แป้งต้องเนียนแล้วก็ไม่ติดมือนะคะ แบบเนียนมากๆเลยค่ะ ต้องให้เนียนมากๆเลยนะคะ สัมผัสนุ่มมือนะคะ ตัวนี้ใช้ได้แล้วค่ะ คุณแม่จะเอาหัวใบไม้ออกนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นหัวตะกร้อเพื่อคลายแป้งนะคะ เราจะเริ่มทำการคลายแป้งกันนะคะ โดยใช้ความเร็วต่ำนะคะ เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็ได้ของเครื่องนะคะ แล้วก็ทยอยเทน้ำต้มใบเตยผสมน้ำกะทินะคะ ลงไป เราจะไม่เทลงไปทีเดียวหมดนะคะ เหตุผลคือหนึ่งจะทำให้แป้ง ละลายและเข้ากันช้านะคะ สองก็คือจะทำให้กระเด็นนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราทยอยแป้งก็จะค่อยๆเนียนนะคะ ไปกับน้ำคลุกเคล้ากับน้ำต้มใบเตยที่เราเทผสมลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้คุณแม่ใช้เวลาสองนาทีนะคะ ค่ะ พอครบสองนาทีแล้วแป้งมันจะเข้ากันแล้วนะคะ คุณแม่สังเกตดูแล้ว คุณแม่จะปรับระดับขึ้นไปความเร็วที่ ความเร็วปานกลางนะคะ อยู่ที่สี่นะคะ เพราะว่าถ้าจะหกก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเร็วเกินไปจะทำให้น้ำกระเด็น ขั้นตอนนี้นะคะ คุณแม่ใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ นาทีนะคะ ในการตีแป้งนะคะ ในความเร็วปานกลางนะคะ พอได้ที่นะคะ เราก็ทยอยค่อยๆลดระดับความเร็วลงนะคะ ตัวนี้เราสังเกตดูแป้งนะคะ จะมี จะมีฟองนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
จะใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สามารถเอาไป ทำขนมเบื้องได้ทันทีเลยนะคะ เม็ดสีน้ำตาลที่เราเห็นนะคะ ก็คือเป็นส่วนของแป้งถั่วทองที่เราปั่นนะคะ เพราะว่าเราใช้เครื่องปั่นมันอาจจะไม่ละเอียด แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นเม็ดนะคะ ก็คือถือว่ามีความเนียนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
เรามาถึงเวลาตีครีมกันแล้วนะคะ หลายคนก็มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับการตีครีมแล้วอยู่ไม่ทนมันยุบง่ายนะคะ คุณแม่มีเทคนิคนะคะ ก็คือเราต้องใช้ น้ำตาลปี๊บนะคะ ไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ เพราะว่าถ้าใช้น้ำตาลทรายขาวมันจะยุบตัวเร็วค่ะ คุณแม่เคยทำมาแล้วนะคะ แล้วเราต้องใช้น้ำตาลปี๊บแบบไหนก็ได้ค่ะ เท่าที่เราหาได้นะคะ ตีกับไข่ขาวเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องไปใส่ครีมออฟทาท่าหรือมะนาวนะคะ แล้วแต่สูตรของใครนะคะ แต่ว่าสูตรของคุณแม่แค่นี้ค่ะ สองอย่างนะคะ วันนี้คุณแม่จะทำครีม ให้ ซอฟต์กว่าเดิม เนื่องจากว่ารอบที่แล้วเป็นขนมเบื้องธรรมดานะคะ ที่เราทานสดกันนะคะ ตัวครีมก็จะต้องเข้มข้นนิดนึงนะคะ แต่รอบนี้คุณแม่จะทำให้มันเบามากขึ้นหน่อย เนื่องจากว่าเราจะต้องเอาไปอบใช่ไหมคะ มันจะได้แห้งเร็ว ถ้ามันหนาเกินไป ถ้ามันแห้งใช่ไหมคะ แห้งมากๆ น้ำตาลมันเยอะนี่จะทำให้ ขนมเบื้องเราตัวครีมมันจะแข็งเกินไป แล้วก็ทานแล้วไม่อร่อยอะค่ะ เพราะว่าตัวไส้ของเรามันก็หวานอยู่แล้วนะคะ วันนี้คุณแม่ก็เลยมีส่วนผสมใหม่ของสำหรับทำขนมเบื้องกรอบนะคะ ก็คือจะใช้ไข่ขาวอย่างนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เหลือจากที่เราทำฝอยทองนั่นแหละ แล้วก็เอามาชั่งนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บเนี่ยค่ะ จะต่างกับรอบที่แล้วนะคะ น้ำตาลปี๊บขาวคุณแม่หาซื้อแล้วรอบนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่ามันหลายเดือนแล้วเนาะ แม่ค้าเขาไม่ได้สั่งมานะคะ คุณแม่ก็เลยใช้น้ำตาลปี๊บแบบนี้เลยค่ะ ก็ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตีกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เทไข่ขาวแล้วก็ น้ำตาลปี๊บลงพร้อมกันเลยนะคะ ใช้หัวตะกร้อในการตีนะคะ เราจะปรับความเร็วของเครื่องตอนนี้นะคะ ประมาณระดับต่ำ หนึ่งถึงสอง นะคะ เพื่อให้ไข่ขาวแล้วก็น้ำตาลปี๊บละลายเข้ากันดีนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันดี คุณแม่ใช้เวลา สอง นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าน้ำตาลปี๊บเราละลายเร็วแค่ไหนนะคะ ตัวนี้ไม่ฟิกเรื่องเวลาให้สังเกตเอานะคะ พอสังเกตว่าน้ำตาลปี๊บกับไข่ขาวเข้ากันดีนะคะ เราปรับระดับความเร็วเพิ่มขึ้นเลยค่ะ อยู่ที่ระดับกลางนะคะ เบอร์สี่ เบอร์ห้าได้เลยนะคะ ตัวนี้เราจะตีประมาณ ห้า นาทีนะคะ พอตีไปสักระยะหนึ่งค่ะ สองสาม นาทีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น้ำตาลปี๊บกับไข่ขาวเริ่มเข้ากันดีนะคะ สีก็จะเริ่มจางลง พอได้ ห้า นาทีก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สี แล้วก็เราก็จะปรับความเร็วขึ้นไปที่ไม่สูงสุดนะคะ ขึ้นอยู่กับความแรงของเครื่องนะคะ คุณแม่ใช้ระดับ หก นะคะ ก็โอเคแล้วค่ะ ระดับ หก นี้คุณแม่จะใช้เวลาในการตี สิบ นาทีนะคะจะสังเกตว่ายิ่งตีนานขึ้นไปครีมเราก็จะขาวแล้วนะคะ เริ่มขาวขึ้นแล้วค่ะ คุณแม่ตีไปได้ประมาณ เจ็ด นาทีแล้วค่ะ ลักษณะครีมก็ใกล้ใช้ได้แล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราตีต่อไปก่อนค่ะค่ะ พอครบ สิบ นาทีนะคะคุณแม่ก็จะลดระดับความเร็วลงนะคะ ค่อยๆลดลงนะคะ ก็จะดีสำหรับเครื่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็ตัวครีมของเราด้วยค่ะลักษณะครีมของเราที่ได้ก็จะตั้งยอดนะคะ แล้วก็มีความฟูนุ่มนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คงไขข้อสงสัยให้กับหลายคนคุณแม่สอนอย่างละเอียดเลย เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปเลยนะคะ ก็คือการทำตัวขนมเบื้องนะคะ แล้วก็วิธีการอบนะคะเพราะคุณแม่เอามารวมในคลิปเดียวกันไม่ได้ เพราะยาว เพราะคุณแม่ต้องการที่จะให้ทุกคนเห็นขั้นตอนการทำแป้งแล้วก็ตัวครีมนี้อย่างละเอียดเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับการทำตัวขนมเบื้อง สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ทุกคนติดตามรับชมนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ